สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่าย นี่ก็บ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะคะ ลุงก็ยังไม่มานะคะ ส่วนป้าก็มาแล้วนะคะ มาจากซื้อข้อต่อนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำมันนะคะ มาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ สวนกล้วยป้าอร ที่ท่านผู้ใหญ่นะคะ ส่งมาให้ป้าอรปลูกนะคะ เดี๋ยวป่าตรงนี้ป้าอรก็จะตัดนะคะ จะตัด เพราะว่าเป็นสวนข้าวโพดป้าอรนะคะ ตะข่ายก็ยังไม่ได้รื้อออกนะคะ นี่ค่ะ ตะข่าย เดี๋ยวป้าก็จะค่อยๆรื้อออกนะคะ ค่อยๆดึงออก แล้วก็เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บไว้แล้วก็จะเอามาล้อมใหม่นะคะ หลังจากที่ป้าอรนะคะ ตัดหญ้าให้เป็นแปลนก่อนนะคะ ป้าก็จะมาล้อมใหม่ แล้วก็จะปลูกโน่นนี่นั่นนะคะ พืชผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ ใส่อีกนะคะ ตรงนี้นะคะ ป้าอรก็ขอทำนาให้เสร็จก่อนนะคะ จะทยอยปลูกผักสวนครัว พืชผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยกำลังถอดยอด เดี๋ยวป้าก็จะเอามีดนะคะ มาเฉือนเฉือนเนาะค่ะเนาะ เฉือนใบเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ ออก แต่ตอนนี้ป้าอรก็จะตัดหญ้าก่อน ตัดหญ้ารอลุงก่อนนะคะ ทุกคน มาเด้อ มาเด้อ เตรียมมาตัดหญ้ากับป้าอรนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะตัดหญ้าก็จะเอาข้อไปวางดูก่อนนะคะ วางรอลุงก่อนนะคะ ประมาณห้าตัวนะคะ ขาดอยู่ประมาณห้าตัว ก็ถึงจะพอนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาสายยางนะคะ ต่อนะคะ นี่นะคะ ก็ขาดอยู่ห้าตัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ป้าอรจะต่อสายยางนะคะ จะต่อสายยาง ป้าอรมีสายยางอยู่นะคะ นั่นนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็รอลุงนะคะ รอลุง ลุงไปกินข้าวยังไม่มานะคะ งานป้าอรก็เยอะนะคะ จะทำแผงนี่ด้วยนะคะ แผงวางแผงโซลาร์เซลล์นะคะเนาะ นั่นนะคะ เป็นแผ่นนะคะ ป้าอรจะทำนะคะ จะทำเองนะคะ จะทำกับลุงนะคะ จะทำกับลุง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ